สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนใช้ Super Connect อันนี้คือผมยังดับเครื่องอยู่นะครับ แล้วผมบิดกุญแจให้ดู นี่ขึ้นแล้ว มี GPS ครับ GPS ตัวนี้มีให้นะครับ อันนี้วัดรอบครับ อันนี้วัดรอบ สามารถปรับได้ นี่ ถึง 15,000 นะครับ มี อุณหภูมิครับ แจ้งเตือนที่120ครับ มี AF น้ำมันครับ เวลาไล่น้ำมันครับ ไล่หัวฉีด พวกไล่หัวฉีดนะครับ อันนี้คือ GPS ครับ เวลาเราบิดคันเร่ง มีเก็บ top speed นะครับ มี GPS จับความเร็วแบบ Q Star ด้วยครับ นี่ครับ พร้อม รอสักครู่ครับ นี่ครับ เสร็จไปได้ครับ ดู พอเรากด เราต้องขับรถนะครับ เวลาเราไม่ได้ขับเราก็กดหยุด บอกรายละเอียดหมดเลย เรากดเซฟตัวนี้ นี่ถ่ายรูป แล้วก็มี ที่น่าสนใจครับ อ่านรหัสความผิดพลาด นี่ครับ รถติดโค้ด นะครับ เป็นภาษาไทยครับ พบรหัสผิดพลาด หัวฉีด ใช่ครับ เมื่อกี้ดึงปลั๊กหัวฉีด นี่ครับ กดลบรหัสความผิดพลาดเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว แล้วก็มีสัญญาณการขโมยด้วยครับ นี่ครับ มีเปิดป้องกันการขโมย รหัส ลืม นี่ครับ เป็นค่าโรงงาน การสั่นเสียงปลดล็อกอัตโนมัติครับ นี่นะครับ